มื้อนี้นะครับ ผมยังมันอยู่ในอ่าคนเรายังเป็น part สองนะครับ ของทีมงานอาจารย์ลำดวนการดนตรีครับพี่น้องผมมื้อนี้แสดงอยู่ที่อำเภอกันทรารมย์นะครับทางบ้านคำป้อมครับพี่น้องในงานอ่าขึ้นบ้านใหม่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์มือกลองอาจารย์เบสนะครับอาจารย์เบสครับพี่น้องอาจารย์เบส
ครับ
อันนี้ตอบอะไรก็ตอบเด้อ
ครับ
ตอบอะไรก็ตอบนะครับ จักปีแล้วอยู่นี่จะร่วมการเฮา
ในวงการนี้บ่ครับ
ครับ
ในวงการ
ถึงถึงสิบบ่
ประมาณ ประมาณแม่นครับประมาณนั้นครับกับย่างสิย่างเข้าสิบแล้วครับ
สิบเนาะ
ครับ
มันถามหน่อยๆว่าบัดตอนนี้ตอนนี้คือนะครับบางคนมองว่าอาจารย์ดนตรีเป็นยังไงเนาะเนี่ยเขาเจ้าสิมีเมียหลายคนบ่บ่ครับอาจารย์แม่นมีเมียเจ้าคน
มีบ่บ่ทันมีครับบ่ทันมี
ผู้เดียว <laughs> อาจารย์อาจารย์ว่าบ่ได้มีนะครับด้วยอันนี้เป็นคำตอบนะครับ
โสดครับในชีวิตคนโสด
เป็นคำตอบสุดท้าย แต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะครับ
เป็นคำตอบได้
พี่น้องผม
ครับ เมียบ่มีมีแต่ลูกครับ
อ่า เออมีแต่ลูกมีแต่ลูกครับอ่า
ครับ
ลูกนี่ก็ที่ประมาณสักจักกิโลอาจารย์ แต่พอสามสามสิบกว่ากิโลป่ะ
อันนี้ลูก แม่นครับ มีแต่ลูก
สามสิบกว่าเนาะลูกมันเนาะ
แม่นครับ
เออ
ต้อง
พอ พอมัน
แม่นครับเพราะมันนี่ได้ได้ได้พ่อพันธุ์สันดีนี่เพิ่นนี่เลยครับนี่ครับ
ได้ละเพื่อนได้ละ
อาจารย์โอ๊ตมือเข้ามา
อาจารย์โรดบ่เดี๋ยวอาจารย์โรดเติมเดียวเด้ออาจารย์โรดเด้อ
เรียนครับ
อ่าผมจะถามถามทีละภาคนะครับพี่น้องคนนาที่ถามเรื่อยๆไปกว่านี้นะครับพี่น้องผมนะครับได้กับทุกคนว่าอันถามไปแน่ทุกคนว่านะครับบอกว่าที่จริงเนี่ยอาจารย์ดนตรีเขาเจ้าเป็นคนที่คือว่าอารมณ์ของอาจารย์ดนตรีนี่จะเป็นอารมณ์ที่โรแมนติกนะครับโรแมนติกคันคันถามมาผู้สาวหลายบ่ก็หลายครับพี่น้องผมนะครับก็หลายอยู่เด้ครับพี่น้องผมเนาะอันฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่เฮาผ่านผ่านสามเนาะผมสิ สี่สี่ขี่รถไปน้ำเพลินนะครับพี่น้องขี่รถไปน้ำเพลินแล้วก็ค่อยสีดูคุยกันเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์บิดครับมือกลองของทีมงาน
ลำดวน
ลำดวน
การดนตรีครับ
ครับผมฝากไว้ครับพี่น้อง อาจารย์นิดตอบอะไรก็ตอบตอบอะไรก็ตอบนะครับ อาจารย์นิดนะครับ อาจารย์เขาอยู่ในวงการนี้มาประมาณอาจารย์เริ่มจักปีเฮ้ยอาจารย์
ประมาณสี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นประมาณสี่สิบปี
แต่แต่รถสองแถวไปน้ำกันเบิ้ลเนาะอาจารย์เนาะ
แต่เข้าสมัยหมอลำหมู่
สี่สิบกว่าปี แต่ว่าละหมู่นะครับ ตอนนั้นอาจารย์นี่กับบ่ต้องถามว่าเพิ่นมีเมียจักคนถามแต่เพิ่นจะเอาเพิ่นจะเอาอีกบ่นะพี่น้องผม
คิดว่า
<laughs> ขึ้นว่าไปว่าอาจารย์
เออคิดว่ากัน
บ้านบ้านบ้านนี้อาจารย์แบบบ้าเนาะอาจารย์กระโดนเติบนะครับผมอาจารย์คิดว่าก็คงสิเรียนดนตรีตลอดไปเนาะอาจารย์เนาะ
ก็เท่าที่จะเล่นได้เล่นได้ตัวที่เล่นได้
คิดว่า ชาเรียนได้เนาะอาจารย์เนาะ มันอยู่ในสายเลือดแล้วเนาะครับ
แม่น
ครับสี่สิบกว่าปีที่อาจารย์ดิดว่านะครับก็ผ่านทุกอย่างครับประสบการณ์ครับพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังเนาะพี่น้องเนาะเบื้องหลังของมีผมให้พี่น้องอาจารย์ดิดอยู่กันทล่มนะครับพี่น้องน้องกกเลยพี่น้องเด้อ
แม่น
คนบ้านคนบ้านกันบางกกกันทรารมครับพี่น้องผมบ้านเกิดน้องอยู่นี่เนาะพี่น้องอาจารย์ดีครับขอบคุณพี่น้องกันในเด้อ
ขอบคุณครับเอฟซีทั้งหลาย
ขอบคุณครับอาจารย์ดีครับมือแซกครับลำดวนการดนตรีครับผม
จัดตามคำขอนะคะบอโสดบออนุญาตทีบได้อยู่
ครับ
ตอบอะไรก็ตอบตอบอะไรก็ตอบนะครับ อาจารย์ยศจักปีอยู่ในวงการของทีมงาน
ใช่
ผม
ครับ
สิบกว่าปีเลยเนาะ
เอาเรีเทิร์นนะคะหางเครื่องหน้าเวทีนะคะ
เริ่มต้นจากหนังเงืออาจารย์เริ่มต้นจาก ความ
โอ้ยแฟนคลับข่อยมีแต่พูด
ความมักเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยจะมันคือกันเนาะ
ความชอบ ความชอบ
ความชอบนะครับพี่น้องคิดว่าอาจารย์ยศว่าวงการนี้เป็นยังไงอาจารย์ความคิดของอาจารย์
ม่วนครับ
ม่วนเนาะ
ตราบใดที่ยังเฮ็ดหางเครื่องอยู่ผมก็บ่เซาเล่นดนตรีดอก
<laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวบ่ได้ครับเด้อ เอาอันนั้นเรียกมานี่ อันผู้ผู้อยู่กิจกับผู้อยู่ข้างซ้ายเด้ออาจารย์โดดเป็นว่าจังได
สบายใจ
สบายใจบ่ ขอให้แต่ผู้อ้าสามีมีความสุขกันบ่
ครับผม
อืมอาจารย์โดดนะครับอยู่ทางอำเภอม่วงนะครับพี่น้องปีภาพแตกเดี๋ยวมาไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ครับฝากขึ้นหน่อยแฟนเพลงกันนะครับปั้นนักทีมงานดนตรีอาจารย์โดดเอานะครับ
ครับฝากทีมงานดนตรีลำดวนนำครับฝากใช้บริการนำครับ
โรบินตาเร็ว หลีกข้างในผู้เบาหนูเนี่ยค่ะโรบินตากัน
ฝากใช้บริการนำ งานน้อยงานใหญ่ไปได้เบิดครับผม ว่าแต่เอิ้นหา
ครับนี่คืออาจารย์อดนะครับ คำตอบเดิมของอาจารย์นั่นนะครับ
ฝากไปตามสาย
ผู้บ่าวนี่ คือก่อนนี่อยู่อำเภออำเภออย่างไรอาจารย์
มหา
มหาชนะชัยครับยโสธรเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์อั้นนะครับ
มหาชนะชัย ไกล
ผู้บ่าวหนุ่มรูปหล่อหนึ่งในทีมงานของการดนตรีอาจารย์นั่นถามก่อนจักปีแล้วอาจารย์ อยู่ใน
ผมหัดเล่นช่วงอายุสิบ หกปีครับ
สิบหกปี
เข้าวงการได้แท้เข้าวงการได้แท้ตอนอายุสิบเจ็ดสิบแปดครับเดี๋ยวนี้ยี่สิบสอง
อาจารย์เรียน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 ยังก่อน
เล่นเบสครับ
เรียนเบสดีแล้วเนาะ
ประมาณห้าหกปีอะเข้าวงการมา
อัน เรียนเบสกับเรียนยาคุ้มเนาะเรียนเรียนก่อน ในความรู้สึกสิบหกปีนี่ไหมคิดว่า
อันนี้ครับ เล่นเล่นหยังก่อ
เรียนเบสเรียนยาคุ้มนี่เรียนไปก่อนประมาณสิบหกปีสิบหกปีเรียนเบสไหมวะ
ครับ
ยาคุ้มเรียนได้จักปีเอา คิด
หลังจาก
ก้อนเบสหรืออังเบส
ยาคุมนั้นก่อนเบียด
ก้อนเบสนั่นมาตัวนี้ครับ <laughs> ผู้ชายเตรียม
ซื้อจนหมอด่าเลยผมก็เลยบอกว่ามีหลายคนครับ
อันประเภทประเภทแต่แต่เนี้ยก็แต่แต่ทุกอย่างนี่เปลี่ยนใส่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่าสิบหกปีเนี่ยตอนไหนวะ อันผมผมนอกเรื่องเรื่องนอกนอกเรื่องนอกประเด็นเนี่ยก็มานอกเรื่องนี้นี่แหละพี่น้องผมนะครับ อาจารย์เฮานี่ ผู้อยู่ข้างเคียง อันตอบได้ตอบได้ก็ตอบ
ครับ
บ่มีเนาะหรือมี
ตัวเลยครับ
บ่มีเนาะ ผู้อ่านอนน้ำกี่กันนี่ละ มีหรือบ่มีตอบตอบได้บ่บ่ตอบก็ได้บ่มีเนาะคิดว่า
บ่บ่
YouTube เด้อยู่ในแพลตฟอร์มนี้นี่ <laughs> บ่มีเห็นบ่ คิดว่าเด้ <laughs> อาจารย์บ่บ่บ่แน่ใจครับพี่น้องบ่บ่แน่ใจในความตอบเลยเดี๋ยวคำคำต่อไปผมสิถามอาจารย์ว่ามันจังได๋ครับพี่น้องอาจารย์ บอกกันหน่อยเนี่ย
สู้ไปด้วยกัน
บอกพูดเนี่ย
อันนี้ครับ
บอกพูดเนี่ยบอกบอกเนื้อพูดเนี่ย เขาได้จักโล
ได้ลูกได้สองครับ
สอง
สองแล้ว ได้สองแล้ว
ทัดส่วนบอกได้ว่าทัดส่วนนี่บอกได้ว่า อาจารย์ว่ามึงเอาเร็วเขาผู้สาวยังหูจัก สูงต่ำดำขาวเท่าไหร่
ก็ได้ครับ
น้ำหนักจักบาทเอาน้ำหนักจักโล
ผมบอก
เออห้าหก ห้าสอง ห้าหก
ผม หนักก็ห้าสิบสี่จุดห้า
สั่งห้าสิบสี่วะ
ห้าสิบสี่จุดห้า
พอดีครับหุ่นพอดีครับพี่น้องผมครับน้ำหนักพอดีเบาหวานบ่บ่ได้เป็นเบาหวานเด้อพี่น้องเนาะอาจารย์นั่นนะครับพี่น้องจาก อาจารย์ฝากฝากทีมงานเนี่ย ทีมงานลำดวนการดนตรีครับพี่น้องผม
ทีมงานลำดวนนั่นจ้างได้ตลอดเวลาครับ
ครับพี่น้อง
ราคาเป็นมิตรภาพ ไม่แพงไม่ถูกเกินไป
เขาจะไปไหนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นี่คือทีมงานนะครับอาจารย์ทีมงานหนึ่งในทีมงานของลำดวนการดนตรีอาจารย์นั่นครับพี่น้องผมผู้บ่าวยโสธรครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับพี่น้องคือคุยกันได้ครับพี่น้องในราคามิตรภาพคืออาจารย์เป็นว่าครับพี่น้องผมเนาะลำดวนการดนตรีครับพี่น้องผมงานน้องงานใหญ่ฝากพี่น้องไว้ครับผม อาจารย์กีกรครับมาผู้สุดท้ายอยู่ไกลหมู่ครับจะมารุ่นสุดท้ายมามามาซาครับพี่น้องเมียใส่ไปก่อนอาจารย์
ยางลูกยางเมียครับ
เมียเมียใส่ไปดึงหลักสายยางอยู่
เมียได้ซื้อปลา
อาจารย์กอกนะครับพี่น้อง อาจารย์ถามอาจารย์ก่อนอาจารย์เนาะจักจักปีเราอยู่ใน
ยี่สิบแปดครับ
เท่าไหร่ก่อน
ไอ้ที่ไหนครับ
อยู่ในวงการเท่านี้
โอเรียนกำลังเข้าปีแรกครับ
มาปีแรกแต่เรียนอาจารย์เรียนมาโดนนี่ยัง
โดนแล้วครับตั้งแต่มัธยมครับ
เริ่มมาจะ ประมาณมัธยมกับประมาณ
ประมาณเจ็ดแปดปีครับ
มสาม มสามมสี่มห้าเนาะ
ครับ
มานี่ระหว่างเรียนดนตรีกับกับเรียน อันนั้นอะไรอะไรเรียนก่อนอาจารย์
อ๋อเรียนมาดีเลยนะครับ
เรียนก่อนนะวะ
ครับ
ยายยายจะคุ้มนี่ครับที่หลังกันวะ
ครับผม
<laughs> ต่อกระต่อต่อกระต่อครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ดึงในอาจารย์อาจารย์ฝากที่มันนั่นแน่นะครับที่มัน
ครับฝากที่มาลำดวนนะเพื่อนเลยครับเด้อ
อาจารย์ยก
มีงานใส่อะไรนะครับเด้อเรียกเงินเรียกหา
อาจารย์ยกกับพี่น้องผมแล้วข้างกันเองเนาะอาจารย์เนาะ บอกบอกบ่เก่งครับจะจะเมียพอขันเมียใส่นี่เก่งอยู่
โอ้ยเมียใส่นี่ไปไว้ครับ
ไม่ไม่ครับแต่บอกบ่เก่งครับ
แต่สมัยอายุมสองมหนึ่งมสอง
มือพินเนาะเขาเรียนเรียนเป็น กองยาวอาจารย์
อ่าวงวงวงล่างครับ
ตอนแรก วงล่างโอ้วงล่างเป็นวงเป็นมืออ่าเป็นทีมดนตรีของวงโรงเรียน
ครับครับ
เรียนมือพินเลย วันนี้คิดว่าเจ้าของมัก มักแห้งคืออย่างไรเพราะ
ครับผม
คือคือว่ามันมาเห็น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 ช่องทางว่ามันไปได้
มักแต่น้อยแหละครับมักแต่น้อยแหละครับ แม่นครับแม่นครับ
อ๋อ ประมาณสิอาจารย์คิดว่าขันมองมองในมองของอาจารย์ว่า วงการนี้มันยังไปได้ไกลเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นไหมครับโอ้ยหากินจน จน
จะจะไปไม่ได้
จนเฒ่าจนไปบ่ได้
ครับ นี่คืออาจารย์โก้นะครับเป็นผู้นำทีมของลำดวนการดนตรีสิบกว่าปีเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
ครับแม่นครับแม่นครับ
ส่วนอื่นผมผมสิถามถามว่าเออผมถามไปทางการยังไงว่ากับประมาณอาจารย์มองมองว่าเพิ่นว่าคือวงการนี้ถ้า ฝากฝากน้องๆรุ่นใหม่เขาในถ้าเขาที่ว่าวงวงการเนี่ยอาจารย์ว่ามันความมันจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้กับ ดีครับเรียนดนตรีดีบ่ได้ขอเงินพ่อเงินแม่ครับ
อ่า
เรียนหนังสือก็บ่ได้ยากพ่อจากแม่ครับโอ้ดีหลาย
บ่เนี่ย ครับพอเฮาแบ่งมุมมองเนาะอาจารย์เนาะนะครับ
แม่นครับแม่นครับแล้วแต่ความคิดครับ
ความคิดแต่ว่าแต่ก็เป็นเป็นเป็นอาชีพเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
เป็นอาชีพที่ได้นะครับ นี่คืออาจารย์ฝากที่มันหน่อยเนี่ย
ฝากนำด้วยครับลำดวนครับดนลำดวนดนตรีครับ
ครับ ไอ้น้องราคากันเด้อพี่น้องเด้อผมบอกแทนได้ว่า ราคาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือผู้นำทีมนะครับ อาจารย์โก้นะครับ ทีมงานดนตรีนะครับลำดวนการดนตรีครับพี่น้องผม ตอนนี้ความพร้อมนะครับ ด้านบนเวทีนะครับ การเตรียมนะครับเครื่องดนตรีทุกชิ้นนะครับ พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเหลือแต่ว่า อ่า ในการที่จะ ทำการ mix นะครับพี่น้องผมอ่าก็ที่ทำการเรียบเรียงนะครับที่ทำการนะครับในการเรียบเรียงเสียงประสานนะครับพี่น้องที่พนักก็ว่าเป็นเมโลดี้นะครับ คันทางภาษาเพิ่นก็เป็นเมโลดี้ทางดนตรีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เมโลดี้ในการที่จะเล่นครับพี่น้องผม เพื่อให้ดนตรีมีความเพื่อเพื่อให้ทีมงานทุกคนมีความพร้อมนะครับในการที่จะ เล่นออกมาแล้วให้พี่น้องเราได้รับความบันเทิง อ่าความม่วนสูงสุดนะครับในอาชีพนี้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนอาจารย์กำลังเตรียมตัวนะครับพี่น้องผม
มองเห็นไอ้เสือขาวขึ้น